จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะมาเจอกับน้องไข่มุกจอมซน Family แล้วนะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆไป ทำข้าวโพดป๊อปคอร์น นี่นะคะวัตถุดิบแล้วก็มี
มีเม็ดข้าวโพดแล้วก็มีเนยใช่ไหมคะ
เพื่อนเพื่อนคะฝนตกค่ะอากาศดีมากเลยแล้วก็ใส่ เนยลงไป
กี่ช้อนดีคะ ข้าวโพดป๊อปคอร์นค่ะ อบแบบบ้านๆนะคะ อ้าว ใส่เนยลงไปค่ะ น้องไข่มุกใส่เนยลงไปสองช้อน
คนที่เนยละลายค่ะ แล้วค่อยใส่ข้าวโพดนะคะ ต่อไปเทข้าวโพดใส่ลงไปค่ะ ใส่ข้าวโพดไปแล้วนะคะเพื่อนๆต้องเอียงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เราต้องเขย่าให้เข้ากันค่ะ
ต้องรอให้มันปั๊บก่อนนะคะ แล้วถึงจะปิดฝาค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้เราก็เขย่าไปเรื่อยๆนะคะ อ่า น้องไข่มุกเขย่าเลยค่ะ
ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ จะปั๊บแล้ว
ใช่ค่ะ ต้องเขย่าไปเรื่อยๆค่ะ
ที่สีขาวแล้วจะปั๊บแล้ว เพื่อนคะตอนนี้ก็ คุณแม่ก็เขย่านะคะ
ใช่ค่ะต้องรอเวลานะคะ อ้าว น้องไข่มุกกำลังเขย่าค่ะ
อยู่ใกล้ความร้อนต้องระวังนะคะเพื่อนๆ คอยซักพักนะคะเพื่อนๆเพื่อว่ามันจะปั๊บนะคะ แป๊บนึงใช่ไหมคะคุณแม่ รอมันปั๊บ เพื่อนคะตอนนี้นะคะก็จะปั๊บแล้วอุ้ยอุ้ยนี่แล้วก็
เออ มันเริ่มป๊อปแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ถ้าป๊อปต้องเตรียมปิดฝาค่ะ ไข่มุกระวังกระเด็น
ออกแล้ว เพื่อนคะจะ
ตอนนี้มันป๊อปต้องปิดฝานะคะเด็กๆ เดี๋ยวมันจะกระเด็น
กระเด็นเต็มพื้นหมดเลย
ได้ยินเสียงไหมคะเด็กๆแล้วก็เข่ย่าไปเรื่อยๆค่ะ
ใช
ให้เนยมันเข้ากันค่ะ อ่า พอเริ่มป๊อปปุ๊บ เราก็หรี่ไฟนะคะ ให้เบาเลยค่ะ แล้วก็เขย่าไปพร้อมๆกันนะคะ
ใช่ค่ะ เพื่อนคะตอนนี้นะคะน้องไข่มุกนะคะ ก็ได้ข้าวโพดแล้วค่ะน้องไข่มุกจะใส่เอาหวานนะคะ
ใส่หวานนะคะอ้าวใส่น้ำตาลเลยค่ะโรยให้ทั่วเอาคลุกเลยค่ะพอแล้วคลุกเลยค่ะใส่เกลือหน่อยหนึ่งค่ะลูกเกลือนิดนึง
หมดเลยนะคะ
ครึ่งเดียวพอเราต้องคลุกตอนกำลังร้อนนะคะอ้าวคลุกเลยค่ะ
โอ้ให้เข้ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูจะเอาแบบไหนคลุกไปเลย
ถ้าเค็มนะคะ
เค็มก็ใส่แค่เกลืออย่างเดียวค่ะคลุกร้อนๆเลยค่ะ
เพื่อนเขาทำเสร็จแล้วค่ะนี่จะลองชิมนะคะอืม
เป็นไงคะรสชาติหอมมันไหม
อร่อย หอมมันค่ะ
อ่าทำง่ายๆค่ะเด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อมาทำให้นะคะแค่ซื้อเม็ดข้าวโพดป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นสำเร็จรูปค่ะเอามาใส่ในหม้อแค่นี้เองก็ได้กินแล้วง่ายมากเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าเราจะใส่เกลือใส่หวานเราก็ใส่เติมลงไปได้เลยนะคะ
อร่อยอืมอร่อยนะคะ ก็ทำง่ายๆมากเลยค่ะกินไหมคะยังหวานเกาะด้วยค่ะคุณแม่หนูนะคะก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูจะมาถ่ายใหม่นะคะทั้งหมดอร่อยค่ะเพื่อนๆน้องไข่มุกนะคะก็ช่วยฝากช่องไข่มุกจังซัมฟาร์มด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเรามาพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ